สวัสดีจ้า มาฮอดจอดถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วัดนี้ วัดบ้านหนองผือนะคะ ป๊าดงานใหญ่แฮงนะคะมื้อนี้
เราไปจอดด้านนี้ใช่ไหม
อันไหนคะ ใช่ค่ะ ข้างๆรถนั่นไง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ติดแล้วจ้ะ
จอดในทงนา
มีหม้องจอดบ่เฮา
นี่ลงในที่ทางลงห้องหน้า
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
จอดได้นี่บ่ได้จอดข้างในเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนละ
ครับ ลงได้อยู่บ่อ้วนสเกอร์สิบ่ต่ำบ่
ลงได้
เฮาลงค่ะพุ่นพุ่นพุ่นบ่ได้ ตอนลงลงได้นะตอนขึ้นนั่นแหละป๊าดปลาซิว
จอดได้ปะนี่โอ้โอ้โอ้ จอดได้ปะนี่
ได้ครับ นี่เอาเข้านี่บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่
ได้ปะ
บ่ครับ ไปจอดข้างกระบะพุ่นบ่
จอดไหนก็ได้ดิ
มัน มันทางเลี้ยวขึ้นบ่แม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
หั้นดิเพิ่นให้ไปพุ่น
บ่แม่นบ่แม่นเขาเจ้าสิเก็บเงินเฮา
บ่
อืม
ตังตังตัง
อืม
รถทีมงานจอดไสคะ ข้างหลังบ่คะ คุณ จอดแคทเพิ่น เบิ่งต่างๆบ่นี้ ต่างๆต่างๆค่ะเราถึงแล้วลูก เออ ถึงแล้วพ่อมาแล้วอ๋อ พ่อมาแล้วหาแม่มา พ่อจอดรถก่อนลูก โอ้ยเบิ่งเลยลูกชาย ลูกชายเพิ่นก็ได้ เป็นจังไดลูก ผมอยากลงไปเล่นให้หน้าครับแม่ ดิ จะสิมีหม้องจอดบ่เด้อค่ะเด้อตอนนี้ อ๋อนี่รถไอ้ไอ้ไอ้ฮอดดี้ก็มาพอดี รถพี่ฮอดดี้มาถึงพอดีนะคะตอนนี้ มาฮอดพร้อมกันเลย
ไปได้บ่รถไอ้ฮอต
ไปได้บ่คันใหญ่แท้อืม
อันนี้ก็วนๆดอกอันนี้
เบิ่งเบิ่ง อ้ายเป็นบ่าวลูกติด ตัง ตังมาลูกพ่อขับรถเดี๋ยวพ่อหงุดหงิด
เขาอันนี้บ่ดิ
อันไหนครับ
ค่าจอดจักบาทนี่
ไม่รู้ครับน่าจะสี่สิบวะ
ค่าจอดสี่สิบไปจอดเลย
กำลังหาที่จอดกันนะคะไม่รู้ว่าสิ ไปจอดข้างหลังได้บ่
ถามเราดูค่าจอดจักบาท
แต่ว่าเขาเวลาเขามาเอาของมันสิไกลด้วยก่อน
เขาก็น่าไกลแล้วมั้ง
อ้ายเขาดีลงใส่นี่
ไม่ไอ้แล้วที่จอดท่านี่
จอดเทียบเลยบ่หรือจังไดจอดเทียบก็บ่ได้ฉันนี่ นี่ไอ้
อ๋อผู้ปอกแล้วหอนพอดี
คุยกูพอ
แต่อังผู้ว่าแล้วผู้ปอโดนแล้ว
หยอกยังกันเนาะ แม่ปลาใส
ถามไอ้แล้วทุกค่าจอดอยู่นี่จักบาท ค่าจอดอยู่นี่
เพิ่นไปพุ่นเลยค่ะ นี่ได้หมองจอดรถแล้วเด้อค่ะ จอดหลังเวทีอุ้ยนั่นเต้นเหลืองผู้ใดนั่น นี่จอดหลังเต็นท์พอเพิ่นพอดีนะคะ จอดหลังเต็นท์น้องมานะพอดีเลย ตังตังมาลูกมา ตังตังมาลูกมา อาชีชีก่อนเร็วๆมาเร็วมา มาลูกมา สู่อิสรภาพมาลูกมา มาหลังเวทีพอดีนะคะ มาถึงจุดหมายโดยปลอดภัยขณะนี้เป็นเวลาห้าโมง เอ่อสิบห้านาทีนะคะ ช่วงเวลาที่ท้ายนะคะ น้องมานะตื่นไปบู๊ตอนนี้ หรือไปอาบน้ำอยู่บู๊จ้ะ มันต่างๆกันเลย ทำธุระก่อนครับทำธุระทุกที่ อาแค่พอยู่ทั้งรถนะคะคนจอดรถอยู่ <laughs> สิงคิงกับว่าได้ออกห้างกับว่าได้ เต้นกันอยู่โดดเดียวเดียวดายอยู่คนเดียวเลย เต้นเหลืองก็ได้ คุณแม่ปอเพิ่น โอ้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 ลงไหนบ่เนาะโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มันท่าแม่ปอ หาผู้ใดลูก หาใครครับ ป้าดทำไมพี่น้อง ผักลังหมแหม่ ผักผักอีขมแม่ผู้ ป้าตัง พูดนะเบิ้ง ป้าคืองามแท้ โอ้ โอ้ยออมใส่หนูเนาะแกงใส่ปลาคอเนาะ คือสิแซ่บ ป้าเอา ตังตังข้ามมา สิกินบ่ลูก กินสุยางนะคะบักขามก็กินเพิ่นนี่แตงโมก็คือของโปรดเลย แตงโมมะขามนี่ ของโปรดเลยนี่ พวกเนี้ยพวกเนี้ยโอ้ยอือ อืมกินทุกอย่างที่ขวางหน้า กับกะหล่ำปีลวก โอ้ลิขสิทธิ์มา เมื่อมันมาพอกัน
เศร้าหา เห็นปะ
แรกๆก็เฮาติลูก จำกินได้เช้าเฮาติครับ นี่จำพอมันได้บ่บุนี่ ฮะ พ่อพ่ออยู่ไหนป้าอยู่ไหนป้าป้าอยู่ไหน ยาเกียก อาบน้ำมื้อเช้านี่
เอียน อีสมศรียังนักนัก
ตัวใหญ่จะมีบ่ใหญ่ยัง
มันอ้วน มันหนัก
มันตังมันกินหมักมันกินแตงโมกินกล้วยสุกไอ้ไอ้กาเออกินหลายคักนี่
อืม
กินข้าวคลุกกุ้ง แนวเพิ่นมักนะ ข้าวคลุกกุ้ง เอาเอา
มา
เอา เอา
เร็ว มา ฮะ
ไปไหนไปไหน ไปไหนครับไปไหน
มาเร็ว
ปังปัง
ไปไปหลังเวทีไป
โอเคจ้าคลิปนี้ขอฝากกันไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ